ThaiSquareTV.com.au นะครับก็นำท่านผู้ชมมาหลังการแข่งขันนะครับก็คือเมื่อสักครู่นี้น้องเมย์ก็ เป็นฝ่ายชนะอย่างไม่ยากเย็นใช่ไหมน้องเมย์ รัชนก อินทนนท์นะครับก็ เราเคยเจอเขามาก่อนไหมครับมิตานิมิโตรินะครับ
ก็เคยเจอมาก่อนค่ะ ก็เคยแพ้เขาครั้งเดียวที่World Champion ตอนปี 2014 ค่ะ แต่ตอนนี้ก็พยายามรักษาฟอร์มตัวเองเพื่อเรียกความมั่นใจในก่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมค่ะ
เราเตรียมการแข่งขันมาเราได้ เตรียมมายังไงฮะก่อนที่จะเจอเขาเนี่ยครับ
ค่ะก็ คิดว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เขาก็น่าจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าฟอร์มการเล่นอาจจะยังไม่ค่อยดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างสู้ค่ะก็เมย์เองเมย์ก็อยากจะพยายามไม่ประมาทคู่ต่อสู้อยู่แล้วก็พยายามเล่นให้อยู่ในฟอร์มตัวเองค่ะ
ครับในเซตแรกนี่เราชนะไป 23 นะครับซึ่งก็ไม่ยากเย็นนักนะ
ค่ะ
พอเราเริ่มเซตที่2นี่เรารู้สึกว่าเราเกมการเล่นเป็นยังไงครับเปลี่ยน มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็เกมการเล่นค่ะก็พยายามเล่นให้อยู่ในฟอร์มของตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็มีจังหวะที่เขาก็พยายามเหมือนหาจังหวะ บุกเราแล้วก็พยายามเร่งก็หนูเองบางทีก็มีจังหวะที่เสียง่ายค่ะ
ครับใน ครึ่งเกมของเซตที่2เขาก็เริ่มตามมาติดๆแต่ว่าเรานำห่างไปนิดนึงใช่ไหมช่วงนั้นเรารู้สึกว่าแกว่งๆหน่อยไหมฮะเราตีเสียเอง รู้สึกว่าเราตีเสียเองบ่อยไหมครับ
ก็มีบางจังหวะที่ก็ถือว่าเสียเองค่ะแต่ว่าเมย์ก็พยายาม เล่นด้วยการที่เหมือนแบบคิดให้เหมือนซ้อมก็ไม่อยากให้แบบ เราต้องชนะเราต้องชนะอย่างเดียวก็พยายามเล่นว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็พยายามเก็บประสบการณ์ไปก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังเราไม่อยากจะแบบมาเครียดกับรายการอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเป้าหมายหลักๆของหนูเองแล้วก็คนไทยทั้งประเทศก็คือรายการโอลิมปิกอะค่ะ
ความหวังในการที่จะไปโอลิมปิกเนี่ยน้องเมย์มีความหวังมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะตอนนี้คือมีโอกาสอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็เมย์คือพยายามไม่ให้ ranking ของตัวเองตกไปมากกว่านี้ค่ะเพราะว่าอาจจะหลังจากที่คว้า3แชมป์มาแล้วก็อาจจะมีผลงานที่ยังไม่คงที่คงวาเท่าไหร่ก็พยายาม รักษาระดับฟอร์มตัวเองเพื่อ คือเกมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกถ้าเรามีฟอร์มที่ดีมันก็จะทำให้เรามั่นใจอะค่ะ
นัดต่อไปนะครับก็ เข้มข้นขึ้นเนาะ
ค่ะ
เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็รายนัดต่อไปก็อาจจะเจอกับก็คือเจอฮ่องกงอะค่ะแล้วเมย์เองคือรายการออสเตรเลียต้องบอกเลยว่า2ปีที่ผ่านมาก็รอบแรกทั้ง2ปีเลยคือปีนี้เป็นปีที่ถือว่า ก็ขอให้ดีตลอดปีอะค่ะเมย์เองเมย์อยากทำผลงานของตัวเองให้ดีด้วยค่ะ
อยากจะเชิญชวน ชุมชนไทยในซิดนีย์มาเชียร์น้องเมย์พรุ่งนี้ยังไงฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคนไทยที่อยู่ในซิดนีย์นะคะเมย์อยากให้พี่ๆน้องๆค่ะช่วยใครที่ ว่างจริงๆหรือว่ามีเวลาอยากจะมาช่วย ชมแบดมินตันก็คือยังมีหญิงคู่แล้วก็ ตัวเมย์ค่ะที่มาแข่งรายการนี้ค่ะ ก็ยังเข้ารอบกันอยู่อยากให้พี่ๆน้องๆชาวไทยมาให้กำลังใจพวกเรานะคะ เพราะว่าบางทีเราได้ยินเสียงคนไทยเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นเหมือนแข่งอยู่ในบ้านเลยค่ะ
ครับและนั่นก็คือเป็นเสียงของน้องเมย์นะครับตัวจริงเสียงจริงนะแล้วก็ตัวจริงอยู่ที่นี่นะครับซึ่งเมื่อสักครู่น้องเมย์ก็เป็นฝ่ายชนะมิโตนิไปนะ2เซตรวดนะครับเดี๋ยว ThaiSquareTV.com.au และชาวไทยที่อยู่ที่ซิดนีย์แล้วก็ชาวไทยทั้งที่นี่ที่ออสเตรเลียและที่ประเทศไทยเองนะครับก็ อวยพรให้น้องเมย์ได้ประสบความสำเร็จในเซตต่อไปในการแข่งขันวันพรุ่งนี้รอบต่อไปแล้วก็ให้น้องเมย์ได้มีโอกาสได้คว้าเหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกนะครับ ThaiSquareTV.com.au ก็กราบขอบพระคุณน้องเมย์ รัชนก อินทนนท์เพียงเท่านี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ